สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า มาเลาะป่ามะนาวพี่น้องจ้า มาเลาะป่ามะนาว มะนาวไร้เม็ดได้นี่พี่น้องจ้า มะนาวไร้เม็ดนะคะ ดกดกพี่น้องจ้า มะนาวคุณยาย ดกพิลึกมะนาวไร้เม็ด ป๊าด ตาสะออนคัก ตาสะออนนะคะ มะนาวไร้เม็ดคุณยายพี่น้องจ้า แต่มันเป็นรุ่นเดียวกันหมดพี่น้องจ้า มันสิทันราคาไหมคะ มะนาวบ่มีเม็ดพี่น้องจ้า มะนาวบ่มีเม็ด มะนาวไร้เมล็ดพุ้น ต้นใดต้นใดก็เป็นตาสะออนพี่น้องจ้า มะนาวไร้เมล็ดคุณยาย ป๊า เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องจ้า หอมคือกัน หอมน้ำหลาย มะนาวไร้เม็ดนะพี่น้องจ้า เบิ่ง ดกคักกะดอ ต้นใดต้นใดกับพี่น้องจ้า เบิ่งโห เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ มะนาวทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ตาสะออน มะนาว มะนาวนะคะ ดกคักดกแหน่ เบิ่งโห ต้นนี้มันล้ม ต้นนี้ฮะพี่น้องจ๋า มันล้ม มันล้ม มันก็เลยอันติดขี้ดินเนาะ มันหันดกกะดอ ต้นใดต้นใดก็บ่อยากเว้า ถ้าเบิ่งสิ มนิสาสิพาเบิ่ง พุ้น เออ ไม้เกาะ ดกคัก มะนาวไร้เมล็ดมันหายังบ่แก่เนาะ นี่มันดกปีนี้หันดก ปีที่แล้วหันบ่ดกพี่น้องจ๋า มะนาวไร้เมล็ดคุณยาย มะนาวตายแล้วก็มี มันหมดอายุ มันคือมะนาวอันนั้นล่ะพี่น้องจ๋า มะนาวแป้นพิจิตรนั่นล่ะ มะนาวแป้นพิจิตรก็ตายหลายเนาะ นี่ต้นนี้ก็ตายได้นี่ มะนาวแป้นพิจิตรก็ตายเยอะ อันนี้มะนาวไร้เมล็ดตายสองสามต้นละ ขายดีคือกันพี่น้องจ๋านี่ฮะ ขอให้มีผู้ป้า พี่น้องจ๋า มะนาวไร้เมล็ด ป่าทางนี้สิเป็นมะนาวไร้เมล็ดพี่น้องจ๋า ป่าทางพู้นสิเป็นมะนาวแป้น นี่เด้ นี่แก่ละต้นหน่วยนี่ บ่ได้มาหาเล็มเนาะ ไม่ได้มาหาเล็มไปขายนี่ พี่น้องจ๋านี่ แก่หน่วยหนึ่งนี่ มะนาวไร้เมล็ด ป้าดกอหลีได้พี่น้องจ๋า รุ่นเดียวกันหมดเลย ทันอยู่บ่ เมษานี่ทันอยู่บ่ ทันขายสงกรานต์อยู่บ่น้อ ทันเงินอยู่บ่น้อ ตอนนี้มะนาวก็แพงเลยพี่น้องจ๋า มะนาวแพงมาก หกลูก 20 บาท มนิสาเก็บไปขายอยู่ตลาด มะนาวแป้นพิจิตร แต่มะนาวอันนี้ยังบ่มีขาย เพราะว่ามันยังไม่แก่เนาะ โอ้ย สิได้มาตัดอันนี้ ผักเน่าทางพี้ ยอดผักเน่านี่พี่น้องจ๋า ยอดผักเน่า เออ ยุ่ง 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 ยอดผักเน่าทางพี้บ่ได้มาตัดเลย ทางสวนนั่น มะนาวพี้ มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ มึงพู้ สิมาหาตัดได้จักกำสองกำ ยังบ่ได้เก็บของไปขายเด้อพี่น้องจ๋า ยังแต่เช้า เก็บบรรยากาศให้ดูก่อน เก็บป่าหมากนาวให้เบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ทางพี้เป็นหมากนาวแป้น เอ้ย ทางพี้เป็นหมากนาวไร้เมล็ด ทางโน้นจะเป็นแป้นพิจิตร หมากนาวคุณยายดกคัก หมากนาวคุณยายดกคักเลย เบิ่งผู้ต้นใดต้นใดก็ได้ ผู้ โอ้ หมากนาวน้ำหลายหลายพี่น้องจ้า หมากนาวอันนี้ค่ะ น้ำหลายมากเลย แล้วก็ไม่มีเม็ด พวกร้านยำเขาสิมักสั่งพี่น้องจ้า ร้านยำเขาจะชอบมาสั่งนะคะ หมากนาวน้ำหลาย หมากนาวบ่มีเม็ด สุดทางบีบพี่น้องจ้า มะนาวไม่มีเม็ด มันก็เริ่มแก่แล้วล่ะนี่ มันเริ่มแก่แล้วเนาะ มันอันนั้น โอ้ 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 มันหน่วยใหญ่พี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่น้ำหลายหมากนาวอันนี้ฮะ หน่วยใหญ่ อ๋อ ป่าผักนอก ผู้ ผักนอกเต็มหมดพี่น้องจ๋า ผักนอก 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 แม่นหมดเลยอยู่ป่าหมากนาวอันแปดอันหมากนาวอันนี้ หมากนาวไร้เม็ดนี่ ป่า <laughs> ผักนอกหั่นนะ ตาสะออนคัก โอ้ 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 ฝนกะตกพี่น้องจ๋า ฝนตกน้ำค้างใบไม้ ฝนตกน้ำค้างใบไม้นะคะ พาเบิ่งหมากนาวซะก่อน หมากนาวกะดก ยอดอันนี้ก็บ่ได้มาตัด ยอดอันนี้นะ นี่ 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 ยอดชะอมเนี่ย อ๋อ มีแต่ยอดใหญ่ๆ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เลย เบิ่งพู้ เบิ่งพู้ ยอดชะอม ยอดบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องจ้า สะออนหมากนาวคุณยายนี่นะ นี่ สะออนหมากนาว หมากนาว คักหลาย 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 พาย่างเลาะซะก่อน พาเดินเลาะก่อน พาเดินชมก่อน โอ้โห สิบ่ให้สะออนแนวใดพี่น้องจ้า มันก็มีหนามได้ไหม มีหนามบ่หลายเบิ่งโห มันก็มีอันนี้ค่ะ ทับกันเบิ่งโห ทับกัน ทับกันโห ทับกันหลายหลาย ต้นมันหนักบ่ มันก็เลยล้มเนาะ ต้นมันหนักมันก็เลยล้ม มันหนักลูกมัน มันก็เลยพาล้ม มันก็เลยพาล้ม เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ หมากนาวคุณยายดกก็เลยสะออนหลาย หมากนาวไร้เมล็ดคุณยาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องจ้า ฝนตกเมื่อคืนนี่คักกะดอกะเดี้ย ฝนตกลงมาเขียวชอุ่มงุ่มงามหมดพี่น้องจ้า จักผักจักอันหญ้าเขียวไปหมดเลย สวนคุณยายพี่น้องเอ้ย สะอาดหูสะอาดตา ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ